หนุ่มวงกะลา หรือ กฤตพจน์ แสงสุวรรณ นักร้องเพลงร็อกที่ประสบความสำเร็จบนเส้นทางสายดนตรี ในอดีตนั้น เขาเดินตามความฝันตั้งแต่อยู่ในวัยเรียน และมุ่งสู่เส้นทางดนตรี โดยเข้าประกวดวงดนตรี Hot Wave Music Award และในที่สุดเขาก็ได้มีผลงานอัลบั้มชุดแรกกับค่ายยักษ์ใหญ่อย่างแกรมมี่ กลายเป็นนักร้องครองใจวัยรุ่นทั่วประเทศหากแต่ความสำเร็จในวันนี้เบื้องหลังคือครูทุกท่านที่คอยขัดเกลาชีวิต เคี่ยวเข็น และอบรมสั่งสอน เขากล้าพูดได้เต็มปากว่า ถ้าไม่ได้รับความเมตตาจากครู ก็คงไม่มีเขาอย่างแน่นอน จากเด็กหนุ่มที่ไม่มีอนาคต กลายเป็นสดใสได้อย่างไร วันนี้เรามาย้อนวัยเรียนกับวีรกรรมแสบซ่าของหนุ่มวงกะลา และความผูกพันระหว่างศิษย์และครู เพราะถ้าไม่มีครู ก็คงไม่มีนักร้องที่ชื่อ หนุ่มวงกะลาในวันนี้เช่นกัน
ภาพความทรงจำก็คงเป็นเรื่องของของ ของครูครับครูครูครูทั้งสองโรงเรียนเนี่ยจะช่วยเหลือผมแอบช่วยเหลือผมตลอดเวลานะฮะคือจริงๆคิดถึงภาพครูที่หน้าโหดๆใจร้ายใจร้ายนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วแอบช่วยใจดีทั้งสองที่ครับ จริงๆผมผมไม่ดื้อฮะไม่ดื้อไม่เกเรแต่ไม่เรียน ช่วงม หนึ่งถึงม สามเนี่ยผมไม่โดดเรียนเลย แต่ผมไม่อยากเรียนผมจะเอาทุกอย่างทุกเวลาเนี่ยมาเขียนเขียนเพลงในสมุด ตลอดเวลาหูไม่ฟังครูครับก็มี เริ่มจากอาจารย์ปราโมทระงับพานเนี่ยอยู่โรงเรียนตอนม.ต้นเป็นครูสอนดนตรีครับผมได้ผมได้การดำเนินชีวิตความเป็นระเบียบจากแกมาเยอะมากเพราะแกโหดปากร้ายใจดี อันเนี้ยถูกที่สุดคนที่สอง อาจารย์อาจารย์กาญจนานี่เป็นเป็นอาจารย์ที่ผมเรียนแผนพาณิชย์ด้วย เป็นครูที่ปรึกษานะครับก็ครูคนนี้แอบช่วยผมเรียนจบมาได้เพราะครูจริงๆ เพราะว่ามีมันมีอยู่ครั้งหนึ่งผมเคยหมดสิทธิสอบทุกวิชา และแกก็ขู่เรื่องแม่ขึ้นมาผมก็เลยกลับมาเรียนจนจบ
การได้กลับไปพบครูอีกครั้งในวันนี้ ดูจะทำให้เขาตื่นเต้นเป็นพิเศษ จนอดที่จะบอกกับเราไม่ได้ว่า เมื่อคืนนอนไม่หลับ
ความรู้สึกที่กลับไปเยี่ยมครูดีครับดีใจครับ เมื่อคืน นอนไม่ค่อยหลับครับคือต้องบอกว่าที่ตื่นเต้นเนี่ย มันตื่นเต้นจะได้ไปเจอครูได้กลับไปที่เก่าอีกอย่างหนึ่งคือมันมีเรื่องบางเรื่องที่เด็กดื้อที่โง่โง่ในวันนั้นทำตัวไม่ดีในวันนั้นเนี่ยมันมีเรื่องบางเรื่องอยากจะไปพูดกับครูอยากอยากอยากจะไปบอกครูว่ารู้สึกยังไง อะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยแบบ เหมือนก็ต้องมันมันก็มีเรื่องเรื่องให้คิดนิดนึงก็เลยนอนไม่ค่อยหลับ
ใช้เวลาไม่นานก็มาถึงที่หมายแรก โรงเรียนอำนวยวิทย์ ซึ่งที่นี่เขาได้รับทุนการศึกษาเรียนฟรีในช่วงมัธยมศึกษาตอนต้น โดยการสนับสนุนจากครูปราโมทระงับผ่าน ผู้ซึ่งเห็นแววความสามารถด้านดนตรี และให้โอกาสเขาได้เข้าสู่วงโยธวาทิตของโรงเรียน
ก็กลับมาอยู่ที่เก่านะครับก็เห็นเขาว่าครูปราโมท สอนอยู่ชั้นบนเดี๋ยวเราไปหากันครับ
ภาพแรกที่ได้เห็นครูปราโมทกำลังสอนลูกศิษย์ในวันนี้ คงทำให้เขาปลื้มไม่น้อย เพราะเหมือนได้กลับมาเห็นตัวเองได้นั่งเรียนกับครูอีกครั้ง
ครูครับขออนุญาตครับอาจารย์ปราโมทสวัสดีครับ สวัสดีครับเด็กๆครับ
นักเรียนทำความเคารพ
น้องๆ ครับสวัสดีครับ ขออนุญาตครับสวัสดีครับ ขออนุญาตครับอาจารย์ปราโมท
อันนี้เป็นศิษย์เก่านักเรียนซึ่งเคยเป็นนักเรียนวงโยธวาทิตของครูนะครับตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับรุ่นพี่ครับ
อย่าบอกพศครับครูครับ
ตอนนี้พี่เขาก็ประสบความสำเร็จคือเป็นเป็นนักร้องนักเรียนก็คงจะรู้จักนะครับวงอะไรครับ
อ่าโอเคครับ
วงกะลานะครับนักเรียนรู้จักนะครับ
ครับยินดีครับดีใจครับที่ได้กลับมาโรงเรียนอำนวยวิทย์อีกครั้งเป็นครั้งแรกตั้งแต่ออกเทปไปนะครับตั้งแต่ออกเทปมายินดีครับยินดีรู้จักนะฮะ เก่งอะไรครับน้องครับ
ถามพี่หนุ่มนะคะทราบมาว่า พี่หนุ่มเป็นนักเรียนทุนนะคะตอนมหนึ่งถึงมสามรู้สึกยังไงบ้างคะที่อาจารย์ปราโมทเนี่ยเป็นคนขอทุนให้พี่อะค่ะ
จริงๆครูเข้ามาตอนที่ผมเข้ามหนึ่งพอดีใช่ไหมครับคือเข้ามาพร้อมกันรวมเราสองคนค่อนข้างจะดีมากมาเจอเจอกันพอดีปีเดียวก็ดีใจมากครับดีใจมากที่ได้เจอครูณตอนนั้น
ครับ
ครับ
แล้วตอนนั้นที่อยู่ในวงโยอะค่ะพี่หนุ่มเขาอยู่ในตำแหน่งอะไรคะ
ทำเป็ดครับเครื่องบาสครับเล่นเครื่องบาสอยู่ครับ
เครื่องบาส ครับ
ก็ในบรรดาทำเป็ดนะหนุ่มเขาจะเป่าดีกว่าเพื่อนนะครับถึงได้โดนคัดตัวไปเป่าแต่เดี่ยวฮะ
พอครูบอกมาว่าจะต้องเป่าแต่เดี่ยวเนี่ย หูผมได้ยินแค่นั้นแล้วก็โสตประสาทผมทั้งหมดก็จะรับรู้แค่ว่า ต้องเป่าให้ได้นะคือรู้อย่างเดียวว่าถ้าเป่าไม่ได้ก็ก็เรื่องใหญ่อะไรเงี้ยครับก็คือแบบตื่นเต้นมากงานนั้นกลัว กลัวทำไม่ได้
พี่หนุ่มเนี่ยเป็นยังไงบ้างเกเรมากไหมคะ
ก็ไม่ค่อยซ้อมไม่ค่อยตรงเวลาครับและชอบหยุด หยุดเขามีหยุดเหมือนกันนะที่ผมจะไปตามเขาที่บ้านนะครับช่วงนั้นเขาก็ ค่อนข้างที่จะดื้อฮะถ้าถ้าเกิดเขาออกไปเนี่ยเขาคงไม่มีโอกาสได้เรียนแล้ว
ย้อนกลับไปนิดนึงครับคือตอนที่ผมรู้ว่าผมจะโดนไล่ออกเนี่ยคือผมรู้ว่าโดนโดนโดนเรียกแม่มาแล้วเนี่ยคือผมโดนแน่ใจผมตอนนั้นอ่ะผมต้องขอโทษครูที่ผมคิดคิดแบบนั้นนะคือผมคิดอ่ะผมคุยกับเพื่อนๆว่าที่ผมจะโดนไล่ออกเนี่ยมันต้องเป็นเพราะครูปราโมทแน่เลย อะไรอย่างเงี้ยคือใจเด็กอ่ะเด็กนะตอนนั้นอ่ะด้วยความโง่อ่ะคือแบบต้องคิดว่าครูต้องแบบต้องอะไรอย่างเงี้ยต้องพูดเราต้องโดนแต่ว่าพอสุดท้ายพอพอแม่มาที่โรงเรียนแล้วตอนที่แม่กลับบ้านเนี่ยแม่ไปบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะที่เรายังได้อยู่เนี่ยคือครูปราโมทนะโอ้โหเท่านั้นแหละแทบสุดเลยคือแบบว่าโหเราคิดอย่างนั้นได้ไงอะไรเงี้ย
มีเหตุการณ์ที่พี่หนุ่มเสียใจไหมคะ หรือว่าฝังใจตอนที่โดนตีอะค่ะ
ครูคงจำไม่ได้คือเราเป่าผมเป่าเป่าอยู่ด้านล่างแล้วผมเอามิ้วเนี่ยมิ้วเนี่ยคือตัวที่ใส่หน้าทำเป็ด
ครับ
แล้วแล้วผมก็เดินแหกกับเพื่อนคือจริงๆแล้วไม่ควรเอาตัวนี้มาใส่ตอนที่เขาเดินเป่าซ้อมกันเนี่ยนะฮะแต่เพื่อนผมเอาใส่แล้วครูก็เลยเอาจิบตัวเนี้ยไปทิ้ง ซึ่งตอนนั้น ผมรู้สึกว่าอุ้ยครูไม่มีเหตุผลน่ะคือแบบครูไม่มีเหตุผลคือแล้ว คือด้วยความที่ผมคิดอย่างนั้นน่ะแล้วผมกลัวด้วยนะครับทั้งกลัวทั้งคิดว่าครูไม่มีเหตุผลนะผมก็เริ่มหลังๆก็เริ่มแบบไม่ค่อยกล้ามาซ้อมแล้วเริ่มกลัวครูไงกลัวครูว่าโอ้โหครูตีอย่างเดียวครูไม่มีเหตุผลอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้เสียใจหรอกครับแต่ว่ารู้สึกว่าอะไรอ่ะ เราผิดขนาดนั้นเลยเหรอแค่นี้เอง
เพราะใส่มิ้วไปในเสียงมันจะไม่เข้าครับมันสำหรับเล่นเล่นแจ๊สเล่นอะไรพวกนี้ครับ
มาเสียงเสียงมันจะเปลี่ยนเป็นแจ๊ส
เสียงมันจะโหลดต่ำลงเนี้ยเสียงอย่างเขาพอดีกัน balance แล้วเอานี่ตัวนี้ไปใส่สำหรับเล่นเป่าวงแจ๊สวงอะไรคอมโบอะไรเนี่ย
อ่าใช่ ใช่ผมก็ไม่รู้ผมก็อยากโชว์เพื่อน
<laughs>
วันนี้เนี่ยพี่หนุ่มประสบความสำเร็จแล้วค่ะ อาจารย์รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ภูมิใจครับก็อยากให้เขาเนี่ยเป็นขวัญใจของประชาชนนะครับ
ครับ
ครับและอีกอย่างหนึ่งผม ซึ้งใจเขามากคือว่า จบเขาจบไปนานแล้วนะเขาไปออกเทปก็จะเขียนชื่อผมไว้หลังตลับเทปแล้วผมก็ผมไม่รู้นะเด็กนักเรียนมาบอกนักเรียนที่สอนครูครับครูครับวงกะลาเขาเขียนชื่อครูลงไปด้วยนะครับเออก็ยังเออเรานึกในใจว่าเด็กคนเนี้ยเขาไม่ลืมเรานะเออเขาคงจะเจริญขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ
ครับ อืม
แล้วก็ยังยังเขามีโอกาสเขาก็ยังมาหาแล้วโทรศัพท์ไปเขาก็ยังยังบอกหนุ่มเข้ามาหาครูในโรงเรียนหน่อยนะเขาก็มาก็เออยังถือว่าเออเด็กคนนี้เขาก็ไม่ลืมครูนะ
ครับคือบางทีผมต้องขอโทษครับทุกอย่างกับวันเวลาคือบางทีเด็กโง่คนหนึ่งที่คิดว่าครูเป็นอย่างนู้นครูเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยวันนี้เหมือนกับจะมากราบครูครับ ขอ ขมาครับขอขมาทุกเรื่องอะไรก็ตามที่ผมทำไม่ดีนะครับก็ขอครูให้อภัยผมด้วยแล้วก็ให้ครูรักษาสุขภาพอยู่เป็นที่รักของนักเรียนรุ่นผมและก็รุ่นต่อๆต่อๆไปนานๆนะครับครูสุขภาพแข็งแรงครับ
ครูขอให้เธอจงมีความสุขความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป
ครับ ครับ
และขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและชีวิตครอบครัว
ครับขอบคุณครับ ครูบอกว่าครูดุน้อยลงแล้วเด็กรุ่นนี้โชคดีจัง <laughs> ขอบคุณครับครูครับ
วันนี้ครูปราโมทคงประทับใจไม่น้อย เพราะสิ่งพิเศษที่เขาได้เตรียมมาฝากอีกอย่าง นั่นก็คือ ขอเล่นทรัมเป็ตกับครูอีกครั้ง หลังจากที่ไม่ได้เล่นมานานถึง ยี่สิบ ปี จากโรงเรียนอำนวยวิทย์ เป้าหมายที่ต่อไปก็คือ บ้านครูกาญจนานพรัตน์ อาจารย์ประจำชั้นของเขาที่โรงเรียนวัดทรงธรรม แต่ปัจจุบันท่านเกษียณราชการแล้ว และครั้งนี้เมื่อมีโอกาส เขาก็ไม่ลืมที่จะกลับมาพบครูผู้ที่เคี่ยวเข็น จนทำให้เขาเรียนจบชั้นม หก
ถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปบ้านอาจารย์กาญจนากันแต่อยู่ตรงไหนเอ่ยเดี๋ยวไปถามเขา รู้จักบ้านอาจารย์กาญจนาไหมครับ
น่ะน่ะตรงตรงผู้หญิงสีส้มเนี่ยหลังเนี่ย
ไม่มีสุนัขนะครับ
มีค่ะเนี่ยสุนัข
แต่เอาตัวเล็กๆโอเคครับ อ้าวจริงเหรอครับอ้าวสวัสดีครับ อ้าวผมก็ โอ้ตะกร้าสีฟ้าสวัสดีครับโอ้ยเป็นไงสบายดีครับ
ไม่สบาย
โอ้ไม่สบายอยู่ อ้าวผมก็เดินเลยดิ
ผอมไปป่ะ
ครับครับเข้าฟิตเนสครับช่วงนี้
พูดถึงครูครับเป็นยังไงตอนนั้น
ถ้าจะเปรียบเทียบถึงความดุที่เด็กๆในห้องผมรู้กันเนี่ยก็คือ แผนพาณิชย์เนี่ยจะมีครูอีกหลายท่านแต่ครูหลายๆท่านนั้นก็ยังเกรงใจอาจารย์กาญจนาครับเพราะอาจารย์กาญจนาดุกว่าอีกอะไรอย่างเงี้ยครับอ่าอย่างนี้ดีกว่าครับง่ายๆ
หนุ่มเนี่ยช่วงนั้นคิดว่าเขายังไม่พบตัวเองนะ เขาถึงยังหาจุดของเขาไม่ได้ม สี่ก็ตามเพื่อน พอม ห้าก็เหมือนจะดีแต่ก็ไม่ค่อยดีม หกยิ่งเกใหญ่เลยหมดสิทธิสอบวิชาสำคัญคือวิชาภาษาไทย
ครับ
แล้วหนุ่มก็ไปหากินกับภาษาไทยไปแต่งเพลง
ครับ
นะครูก็อยากให้คิดถึงอาจารย์จำลองอาจารย์จำลองก็เสียแล้ว
ครับ ครับก็เพิ่งรู้
อ่า
จากทีมงานก็ใจหาย
ใช่เพราะว่าอาจารย์จำลองเขาก็ช่วยเยอะ
ครับ
นะ เพราะช่วงนั้นหนุ่มก็จะบ้าอยากจะไปเป็นนักร้องอะไรก็ไม่รู้แทนที่มันจะเรียนเรียนให้มันจบไปบ้างอะไรเงี้ยนะ
ครับ ครับ
ครูก็เออ ทรมานใจที่จะตาม
เออ ครับ
แล้วก็สั่งแล้วสั่งอีกว่าต้องตามตัวเองด้วยเดี๋ยวครูก็ลืมว่าใครตกใครอะไร
ครับ ครับ
ก็พอดีเอออาจารย์จำลองบอกสงสารเด็กมันกำลังจะมีอนาคต เขาบอกพี่หนูให้มันผ่านนะ
อ๋อครับ
เพราะว่าแต่พี่อย่าไปบอกใครนะเดี๋ยวเขาว่าหนู
อ๋อครับ
ครูว่าอาจารย์จำลองเขามีวิญญาณของความเป็นครูเยอะนะ
ครับ ดีครับ
ดีโชคดีที่เราได้เรียนกับอาจารย์จำลอง
ใช่ครับคือตอนเนี้ยคือคือผมเท่าที่ผมจำความได้เนี่ยตั้งแต่ม สี่เทอมสองเป็นต้นไปเนี่ยผมอ่ะเริ่มเกเรแล้วเริ่มหนีเรียนแล้วพอมาพอ จนอาจารย์กาญจนาเรียกเข้าไปแล้วก็บอกว่าหมดสิทธิ์สอบเยอะเนี่ยผมตกใจมากคือเพราะว่าแม่ผมก็เคยเป็นครูมาเหมือนกันเนี่ยเขาค่อนข้างจะมีความคาดหวังกับลูกๆค่อนข้างสูงแล้วพอผมรู้ว่าตัวคือที่พอครูบอกมาว่ามันหมดสิทธิ์สอบเยอะขนาดเนี้ย ผมรู้สึกว่าโอ้ยไม่จบแน่อันเนี้ยคืออันเนี้ยใจใจไปใจไปแล้วว่าโอ้โหถ้าแม่รู้เรื่องนี้แล้วตอนนั้นที่บ้านก็ไม่มีเงินแม่ป่วยหนักตายแน่ทำไงดีครูก็เลยบอกว่าตั้งใจเรียน ก็เลยหลังเขาเขาบอกว่าคำหนึ่งที่เขาบอกผมว่าอ่ะเริ่มอย่างแรกก่อนเลย มาเช็คชื่อเคารพธงชาติให้ทันไม่ต้องทำอะไรมาให้ทันก่อนมาเข้าเรียนอ่านี่ก็เริ่มเริ่มมาเข้าเรียนแล้วเพราะว่า ถ้าถ้าผมไม่มาตั้งใจเรียนสุดท้ายเนี่ยผมไม่จบแน่ๆก็พยายามที่สุดนะครับ
พูดถึงเหตุการณ์หนึ่งที่หนุ่มประทับใจไม่เคยลืมเลย
ครับ
ก็คือก่อนงานวันปัจฉิม
ปัจฉิมอ่าเดี๋ยวผมจะต้องเล่าให้ฟังขอเล่าย้อนไปเยอะๆนิดนึงนะครับคือผมเนี่ยติดค่าเทอมมาตั้งแต่ม สี่ เทอมสองเหมือนกันเพราะบ้านผมเริ่มมาแย่ตั้งแต่ตอนนั้น
อืม
คือติดค่าเทอมมาตลอดแล้วจนพอจบเนี่ยมันจะต้องมีไปปัจฉิมซึ่งผมมาบอกเพื่อนๆในกลุ่มผมไว้แล้วว่าไม่ไปไม่มีตังค์อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ครูก็เรียกเข้าไปว่าต้องไปยังไงก็ต้องไปถ้าเกิดแล้วมีคำพูดหนึ่งครูบอกว่า ถ้ายุทธพงศ์ไม่ไปคนทั้งห้องก็ไม่ต้องไป อ่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือแล้วก็ครูออกตังค์ให้ด้วยเรื่อง
ความจริง ไม่ใช่ครูหรอก เพราะถ้าครูออกเนี่ย มันก็จะกลายเป็นว่าครูต้องออกให้เด็กที่ไม่ไปทุกคน
ครับ
แต่ครูบอกว่าเพื่อนๆเนี่ยออกให้เขาคนละสิบบาท ยี่สิบบาท
อืม
ตอนนั้นเราเก็บ สามร้อยห้าสิบ
ครับ
นะ ก็เขาก็จะได้ไป แล้วก็มียุทธพงศ์คนเดียวที่
ครับ
ที่จะไม่ไป
ครับ ครับ
เขาก็เพื่อนก็ออกให้ ช่วยออกให้
อ๋อ อ๋อนั้นเพิ่งรู้ครับ <laughs> นี่เพิ่งเพิ่งรู้ว่าเป็นเพราะเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆครับ
อ่า
สุดท้ายหนุ่มมีความประทับใจอะไรกับคุณครูกาญจนาบ้างครับ
ต้องบอกว่ามีส่วนสำคัญเพราะเรื่องหนึ่งถ้าผมเรียนไม่จบเนี่ย จุดที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนไปทันทีนะครับมันจะถูกเปลี่ยนไปทันทีคือ ไม่ว่าคุณจะดังขนาดไหนเลยแต่ว่าพื้นฐานของการเรียนหนังสือคุณยังไม่จบเลยไอไอระดับแค่เนี้ย
อืม
คือทุกอย่างบางทีผมอาจจะไม่ได้เข้าฮอตเวฟอาจจะไม่ได้มีแกรมมี่มาแล้วก็ได้ถ้าผมเรียนไม่จบอะจุดมันก็จะเปลี่ยนคือครูมีส่วนสำคัญกับเรื่องนี้แบบ สุดมากเพราะว่าและยิ่งเทอมสุดท้ายครูช่วยแบบ จนมันผ่านมาได้จนผมมายืนอยู่ตรงนี้คือแบบขอบคุณครับขอบคุณจริงๆ
จ้ะจ้ะ
ครับ
คือยังไงอะ เป็นห่วงซะมากกว่า
ครับ
ถ้าถามว่ารัก แค่ไหนก็คงไม่ได้รักมากมาย
ครับ
กับลูกศิษย์แต่ห่วงทุกคน
ครับ
ยิ่งคนไหนเกๆนะครูก็ห่วง
ครับ
เพราะว่า มันควรจะมีอนาคตที่ดีใช่ไหมเรามีโจรในสังคมเยอะแล้ว
ครับ ครับ ครับ
นะ ถ้าครูปล่อยหนุ่มไปเป็นโจรอีกคน
จนครับเดี๋ยวจนมันจะเต็มครับ
นะ โจรมันก็จะเยอะขึ้นเยอะขึ้น
ครับก็วันนี้ผมมีของพิเศษพิเศษให้อาจารย์เห็นว่าอาจารย์กำลังไม่สบายอยู่นะฮะ ก็เป็นความตั้งใจที่ผมอยากให้
จ้ะ
คือจริงๆต้องบอกอาจารย์นิดนึงก่อนว่าจริงๆวันนี้เมื่อคืนนี้ผมนอนไม่ค่อยหลับเพราะว่าจริงๆแล้วมีเรื่องหลายๆเรื่องอยากจะบอกนะครับอยากจะบอกเพราะว่าตอนเรียนคงไม่มีโอกาสได้พูดก็เลยรีบมาพูด
อืม
ก่อนนะฮะ
จ้ะ
ก็ดอกไม้นะครับก็ขอบคุณสำหรับความเมตตาที่อาจารย์มีให้ผมนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้หายจากการป่วยไวๆนะครับ
อืม ใจมาก
จากอย่างงงนะครับว่าทำไมถึงเป็นดอกไม้เพราะว่าผมรู้สึกว่าจะได้สดชื่นครับ
ครูรู้ เพราะว่าครูได้จากหนุ่มทีไรก็ดอกไม้ดอกไม้แต่กระเช้านี้สวยมากนะ
จะได้สดชื่นครับหายป่วยไว ครับ
จ้ะขอบใจจ้ะขอบใจมาก
ขอโทษที่เคยทำให้อาจารย์หนักใจนะครับก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง
อืมดีแล้วล่ะอย่างน้อยก็ยังเชื่อฟังครู
ครับ <laughs> ขอบคุณครับ ครับคิดถึงโรงเรียนวัดทรงธรรมนะครับก็จะต้องคิดถึงคือคือจริงๆแล้วอย่างหนึ่งเลยของเด็กวัดทรงธรรมเนี่ยต้องคิดถึงบ่อเต่าโรงเรียนกับบ่อเต่าของวัดเนี่ยจะอยู่ติดรั้วของโรงเรียนแต่ว่าเวลาเดินออกจากโรงเรียนต้องผ่านบ่อเต่าซึ่งเด็กๆหลายๆคนจะมีวีรกรรมซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ไปทำ ทำวีรกรรมไว้ นะครับ
ยังเปิดเผยไม่ได้
มันเปิดเผยไม่ได้ครับ ครูสุทธิรักษ์เนี่ยเป็นฝ่าย เป็นอาจารย์ฝ่ายปกครองเป็นหนึ่งในอาจารย์ฝ่ายปกครอง ที่ ฟาดฟันผม <laughs> มาตั้งแต่ม สี่ ยันจบม หก นะครับ ก็ได้แกเนี่ยแหละครับคือบางบางทีคือ ให้รู้ว่าระเบียบมันคืออะไรกฎกติกามันคืออะไรอะไร แต่พอผมจบมาแล้วก็เจอ แก คือแกใจดีอ่ะ อาจารย์กิติศักดิ์นี่คือคนที่ผมนี่เลยเขียนเพลงให้นี่คนนี้คนนี้เป็น ออกแนวแบบสอนแบบวัยรุ่นก็คอยช่วยเหลือผมมาตลอดคือคนเนี้ยมี ถ้าจะเรียกจริงๆแล้วคือคนเนี้ยทำให้ผม เป็นวงกะลาก็ไม่ผิดเพราะว่าผมเริ่มมาเล่นดนตรีแบบเนี้ยเล่นกีตาร์เปลี่ยนจากวงโยมาเล่นแบบเนี้ยมาตีกลองมาเล่นเบสเนี่ยเพราะอาจารย์คนนี้ ครับ ก็เลยแข่งฮอตเวฟก็เลยยาวจนตอนนี้เลย อยากดูขาโหดที่นี่ไหมครับ เดี๋ยวผมให้ดูขาโหด อาจจะงงว่าผมผมเรียกมันมาทำไมน้องชายผมเป็นขาโหดที่นี่ ถ้าเกิดว่า เอาแจ้งเกิดในวงการได้เลย <laughs> ครับก็ตอนนี้เราก็มาถึงโรงเรียนวัดทรงธรรมแล้วนะครับคือจริงๆนี่เราจะเดินสวนทางกันนิดนึงแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเวลาผมมาเรียนเนี่ย จะต้องเข้านั่งเรียนทางนู้น แล้วก็ไม่ต้องสงสัยว่าถ้าผมมาเรียนสายเนี่ยหรือเข้าสายเนี่ย จะต้องเจอห้องปกครองเลยเพราะห้องปกครองอยู่ทางนี้ ขออนุญาตครับสวัสดีครับสวัสดีครับครูครับ สวัสดีครับ
กับอินเดีย
โอ้วินเดียว อาจารย์สุทธิรักษ์ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์สุทธิรักษ์ครับ
อ่าว่าไงครับ
นี้ ครับ
มีอะไรเอ่ย
ไม่มีอะไรครับแต่ว่าจะบอกว่าเวลาอย่างที่ผมบอกไว้ใช่ไหมครับเวลาถ้าเกิดว่าผมมาสายเนี่ยขั้นแรกก่อน อย่างแรกที่โผล่มาที่โรงเรียนก่อนเพราะว่ามาแล้วไม่ทันเข้าแถวเคารพธงชาติเนี่ยจะต้องโดนก่อนด่านแรก
นี่นี่ขนาดขนาดเราให้แปดโมงสิบนะแล้วก็เข้าจริงเนี่ยแปดโมงครึ่ง
ใช่ ใช่
อ่าขนาดแปดโมงครึ่งนี่ยังสายเลย
ใช่ก็สายครับก็โดนด่านแรกก่อนส่วนเรื่องในโรงเรียนเนี่ย ก็นั่นอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าพอพอเข้ามาแล้วเกเรเรื่องไหนก็ตามก็ต้องเจอกับ
ต้องเดิน
เจอกับอาจารย์สุทธิรักษ์อีกอยู่ดีเพราะว่าไปเกเรก็ต้องโดนเรียกเข้ามาห้องนี้
เรื่องหนึ่งครับก็คือหนุ่มเนี่ยแต่งตัวผิดระเบียบตั้งแต่หัวจนเท้าแต่ว่ามีเหตุผลที่ผิดระเบียบ
ครับ
เป็นเพราะอะไรครับ
คือจริงๆนะตอนนั้นที่ผมผมผิดทั้งตัวเนี่ยเป็นเพราะว่าผมไม่มีเงินซื้อเสื้อผ้านะฮะอย่างหนึ่งก่อนแต่ว่าจริงๆก็ได้ความเมตตาจากครูๆในฝ่ายปกครองเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเพราะว่าคือรองเท้าผมก็ต้องเอารองเท้าที่พื้นเป็นสีขาวเนี่ยมาทาสีเอา คือก็ได้รับความเมตตาจาก ครูทุกท่านเนี่ยฮะเพราะว่าก็ยกเว้นให้ว่าเรื่องแต่งตัวผิดระเบียบแต่ว่าเรื่องที่แต่งตัวผิดระเบียบแต่พฤติกรรมผิดระเบียบนี่ไม่มีการยกให้นะฮะก็ยังเหมือนเดิมครับ
คือในในในส่วนของปกครองเนี่ยปัญหาสำคัญก็คือในเรื่องของการการการที่เด็กเข้ามาเด็กจะตกใจเด็กจะกลัวไปหมดแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราอยากจะพูดในให้ให้ให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าใจตรงกันว่าฝ่ายปกครองเนี่ยหน้าที่ของฝ่ายปกครองก็คือการแก้ปัญหาเด็กเพื่อให้พฤติกรรมเนี่ยเข้ามาสู่เรื่องของการเรียนซึ่งเป็นระบบใหญ่ของโรงเรียนและทุกคนจะได้รับความรู้ได้รับคุณธรรมออกไปนี่คือเป้าหมายหลักเพราะฉะนั้น ฝ่ายปกครองก็ต้องเฟ้นหาวิธีว่าวิธีการที่จะทำให้เด็กเนี่ย เข้ามาสู่ณจุดนี้บางครั้งก็อาจจะโหดบางครั้งก็ถ้าเกิดระดับม.ปลายจะพูดด้วยเหตุผลแต่ถ้าเกิดระดับม.ต้นเนี่ยก็จะจะมีการทำโทษแล้วก็เชิญผู้ปกครองมาร่วมกันตัดสินใจแต่ถ้าเกิดม.ปลายเนี่ย เขาเขามี สมองที่จะคิดก่อนให้เขาตัดสินใจในชีวิตก่อนก่อนที่เขาจะไปอยู่ในภาคมหาวิทยาลัยซึ่งเขาต้องตัดสินใจด้วยตัวของเขาเองนั่นคือส่วนของม.ปลายเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เนี่ยก็จะคุยกันเหมือนเพื่อนนะครับแล้วก็
ครับ
ทำทำกิจกรรมร่วมกันต่อไปนะครับ
ครับ ครับก็ ความประทับใจของผมใช่ไหมครับของตัวผมเองจริงๆแล้วผมก็ คืออย่างที่บอกครับผมได้รับสิ่งดีๆมาโดยไม่รู้ตัวเองตอนที่เรียนเนี่ยจริงๆแล้วผมค่อนข้างจะแบบ ดื้อหรือว่าบางทีก็คิดไปเองคือได้รับความเป็นห่วงเนี่ยแต่ว่าไม่ค่อยเห็นวันนี้ก็ อยากให้ครูสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณอาจารย์มากนะครับเดี๋ยวครูเดี๋ยวอาจารย์ <laughs> โอเคครับอาจารย์สุทธิรักษ์แข็งแรงนะครับสิ่งที่ผมทำผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะครับครูสุขภาพแข็งแรงเป็นที่รักของศิษย์รุ่นๆต่อไปนานๆครับ
ครับ ครับ นะ
ไม่ดุไม่ดุใช่ไหมล่ะ
เคลียร์ <laughs> โหที่ไหนโถ่เอ้ยแต่ถ้าอยู่นอกโรงเรียนมันคนละอย่าง
และมาถึงครูท่านสุดท้ายที่เป็นคนจุดประกายและคอยผลักดันให้เขาได้เข้าประกวดวงดนตรีรวมทั้งคอยช่วยเหลือและให้โอกาสเขามาตลอดแม้ในวันที่เกือบจะโดนไล่ออกจากโรงเรียนนั่นก็คือครูกิติศักดิ์มากทอง
ครับเดี๋ยวเราต้องเราเราต้องขึ้นข้างบนใช่ไหมครับโอเคครับ เดี๋ยวให้อาจารย์นำไปอ๋อครูครูต้องทำธุระ
ครูจะเอาหายอะไรแป๊บเดียวเอง
อ๋อโอเคได้งั้นจะไปลองนอกครูขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับมาคนเดียวครับ ครับก็เรียบร้อยครับที่เป็นจานหลายๆท่านจานครับจานเสร็จแล้วพอดีเลย
อ่ะไปเดี๋ยวขึ้นขึ้นข้างบนกันดีกว่าไปที่ห้อง
เราขึ้นข้างบนกันครับ ครับ ครับ
ตอนที่อาจารย์ปราโมทมาฝากหนุ่มกับอาจารย์เนี่ยอาจารย์รู้สึกยังไงบ้างครับตอนนั้น
คือเขาบอกว่ามีเด็กคนหนึ่งเป่าทรัมเป็ตเก่ง มาฝากเรียนต่อมสี่ที่นี่หน่อย
ครับ
เขาบอกเป่าเก่งผมก็บอกอ้าวถ้าเป่าเก่งผมก็รับเลย ผมยังไม่เห็นหน้าเห็นตาเขาเลยไม่ไม่รู้ว่าเขาเป่าเก่งขนาดไหนแต่แต่คือครูประโมทนี่เขามาการันตีให้ฟังว่าเก่งก็เลยเอารับไปเลย
ครับ
แล้วนิสัยใจคอเป็นไงครับตอนนั้นหนุ่ม
ก็ ก็เหมือนเหมือนเด็กทั่วๆไปนะครับรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าหาผู้ใหญ่รู้จักพูดจักคุยอะไรก็อาจจะมีดื้อบ้างเคยดุกันว่ากันแรงๆอยู่เหมือนกัน
ครับ
นะเพราะว่าเขาเขาจะเริ่มดื้อมากแต่ก็มันเป็นวัยของเขาอะครับแต่ก็ก็รู้สึกว่าเขาจะชอบดนตรีช่วงหลังๆมาเนี่ยมมห้านะ
ครับมห้า
มห้ามหกเนี่ยเขาจะสนใจในเรื่องของดนตรีมากโดยเฉพาะเป็นสตริงเพราะตอนมห้านี่จะเลิกเล่นวงโยละ
ครับ ครับ
เลิกวงโยละเพราะว่าว่า ซ้อมน้อยหน่อย
ครับ
อาจจะไปสนใจเรื่องสตริงมาก
หนุ่มคิดว่าเรื่องเรื่องนี้นี่ทำให้อาจารย์ผิดหวังไหมแต่ว่าอาจารย์ก็ยังแบบว่าส่งเสริม ให้ไปประกวด Hot Wave ใช่ไหมครับ หนุ่ม
ผิดหวังครับคือจริงๆแล้วว่าผมกลับมาคิดเนี่ยผมคิดว่าน่าจะทำให้ผิดหวังเพราะจริงๆแล้วผมถูกฝากมาเรียนที่เนี่ยเป็นเด็กดนตรีไงฮะแต่ว่าผมกลับที่
อืมใช่ เออตอนแรก
ที่ครูเล่าให้ฟังว่าพอเริ่มมห้าผมก็เริ่มเริ่มเริ่มเบี่ยงเบนเนี่ยคือจริงๆอันนี้ผมทำผิดกฎนะฮะเพราะว่ากฎของผมของตัวผมเนี่ยควรจะต้องมาซ้อมดนตรีทุกเย็นพอไปเล่นดนตรีร็อกแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าดนตรีแขนงเนี่ย
ว่าเลิกเล่นละเริ่มเริ่มเลิกละ มันคนละเรื่องกัน
เฮ้ยมันคนละเรื่องอ่ะ
มันไม่ใช่
มันไม่ใช่แล้วเราเป็นวัยรุ่นอ่ะเราต้องกองชุดกีตาร์ซึ่งความความรู้สึกนั้นมันเป็นเรื่องที่ผิดหมดเลยอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องที่ ผมทำให้ครูผิดหวังอะไรเงี้ย
ก็เขาเลิกไปเลิกวงไปแล้วก็ไม่ไม่รู้จะทำยังไงแล้วตอนนั้นก็ก็ปล่อยเขาไปแต่ก็คอยดูเขาเพราะว่าก็ยังจัดดนตรีจัดอะไรให้พวกเขาเล่นอยู่
ครับ
เพราะว่าเครื่องดนตรีอะไรเนี่ยก็ต้องมาเอาจากจากที่เนี่ยไปเล่นกันจะเอากองชุดไปเล่นจะอะไรเราก็เราก็ส่งเสริมเขาไปแต่เราก็ดูเขาอยู่ว่าเออเขาจะเป็นยังไง
ใช่ครับใช่ครับ
แต่คิดว่าเออเขาเขาเขาต้องเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นตัวของเขา เขาน่าจะต้องเป็นอย่างนั้นเพราะว่าผมจะไม่จำกัดสิทธิเด็กในการที่เด็กจะเล่นอะไรจะทำอะไรเนี่ยคือเขาจะเล่นวงโยหรือจะไปเล่นอะไรเนี่ยแต่แต่ให้เขาทำหน้าที่ของเขาให้ดีแค่นั้นเอง
ครับ
แล้วตอนที่ประกวด Hot Wave เนี่ยแต่ว่าตอนนั้นแพ้แล้วอาจารย์ให้ให้กำลังใจหนุ่มยังไงบ้าง
คือรู้สึกหนุ่มสองครั้งแล้วมั้ง
สองครั้งครับแข่งแข่งสองครั้ง
สองครั้งก็ก็จะมาเขาก็จะมาคุยอยู่มาอะไรอยู่แต่เราก็ก็ก็มันคือคือไม่ได้ไม่ได้มุ่งหวังที่จะต้องชนะเลิศหรืออะไรเพียงแต่ว่ามีโอกาสได้มีส่วนร่วมคือทุกครั้งที่ที่แข่งขันเนี่ย
ครับ
ผมผมจะไม่มีความรู้สึกกับเรื่องของการแพ้หรือชนะคือเด็กเด็กคนอื่นหรือวงวงอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคือได้มีโอกาสเข้าไปเล่นเข้าไปโชว์เนี่ยถือว่ามีโอกาสได้ได้ไปแสดงออกแล้ว
ครับ ครับ
แล้ววันนี้หนุ่มมีอะไรจะมาฝากอาจารย์
ผมมีเพลงครับผมมีเพลงแต่งมาให้อาจารย์หนึ่งเพลง แต่ผมต้องบอกว่าเพลงนั้นทุกคนอย่าคิดว่ามันเป็นเพลงที่จะต้องฟังดูแล้วแก่ๆนะฮะ เพราะว่าอาจารย์ของผมเป็นวัยรุ่น ผมก็จะมีเพลงแบบวัยรุ่นให้อาจารย์ หนึ่งเพลงครับ
อ่าลองดู
อ่าลองดูนะครับ
ลองดู
ถึงวันนี้ภาพทุกภาพในอดีต สิ่งที่ครูเคยสอนก็ยังคงแจ่มชัดอยู่เสมอ และระลึกอยู่ตลอดเวลาว่า ถ้าไม่มีครูทุกๆท่านที่ให้ความเมตตา ก็คงไม่มีนักร้องที่ชื่อ หนุ่ม วงกะลา
ครับก็ความรู้สึกผมวันนี้ก็จริงๆต้องขอบคุณอาจารย์มากนะครับ ขอบคุณอาจารย์ทุกๆท่านที่ผมไปหาวันนี้นะครับ คือรู้สึกดีครับรู้สึกดีเมื่อคืนผมค่อนข้างจะตื่นเต้นมาก คือจริงๆมันมีบางเรื่องแล้วก็หลายๆอย่างที่อยากจะพูดนะฮะว่าตอนเด็กๆเราโง่เขลาขนาดไหนอะไรเงี้ยฮะ คือแต่ว่าวันนี้ก็ happy มาก แต่ผมกับอาจารย์เดี๋ยวได้เจอกันบ่อยๆอยู่แล้ว
อ่าครับ
เรามีเรื่องบางเรื่องที่ต้องทำร่วมกัน <laughs> ขอลาด้วยเพลงนี้ครับขอบคุณอาจารย์มากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณอีกครั้ง ฉันว่ายังน้อยไป ไม่ว่าจะคำไหน ฉันว่าคงไม่พอ จะตอบแทนความรักแทนความหวังดี ที่เธอมีให้กันโดยไม่ต้องขอ จะมีไม่คำใดจะแทนหัวใจได้มากพอ กับสิ่งที่เธอให้มา
เล่นกีตาร์เก่งขึ้นเยอะ
อ๋อ
<laughs>
<laughs> ครับ